เมื่อราวหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา CATL ยักษ์ใหญ่ของวงการผู้ผลิตแบตเตอรี่ยานยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีน ได้ประกาศเปิดตัวแบตเตอรี่พลังสูง Qilin สามจุดศูนย์ แบบ Cell to Pack ที่ใช้เวลาในการชาร์จไฟเพียง สิบ นาที แต่ได้ปริมาณไฟถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุแบตเตอรี่ หรือวิ่งได้ราว แปดร้อย กิโลเมตร จากระยะทางสูงสุดที่ หนึ่งพัน กิโลเมตร หากมีการชาร์จไฟจนเต็มความจุ ล่าสุดมีข่าวที่สร้างความฮือฮาได้ไม่น้อย เมื่อมีรายงานว่า ในระหว่างการแถลงข่าวของ CATL ที่มีต่อนักลงทุน ผู้บริหารบริษัทได้รับคำถามที่น่าสนใจ ว่าทาง CATL มีแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า ที่สามารถใช้เวลาในการชาร์จไฟ สิบห้า นาทีสำหรับระยะทาง สี่ร้อย กิโลเมตร หรือไม่ ซึ่งสันนิษฐานว่า ผู้ถามอาจจะต้องการทราบความเป็นไปได้ในทางปฏิบัติ ในการใช้รถยนต์ไฟฟ้าให้ได้ใกล้เคียงกับรถยนต์ใช้น้ำมัน ซึ่งอยู่บนพื้นฐานการใช้งานที่เป็นจริง คือไม่ใช้เวลาในการชาร์จไฟนานจนเกินไป และระยะทางวิ่งสูงสุดก็ควรจะมากพอที่จะทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ว่าสามารถเดินทางไปถึงที่หมายได้อย่างแน่นอน แต่สิ่งที่ผู้บริหาร CATL ตอบกลับมากลับสร้างความประหลาดใจให้กับคนที่ได้ฟังไม่น้อย ด้วยการเปิดเผยว่า ในขณะนี้ CATL มีเทคโนโลยีชาร์จไฟแบบ Ultra Fast Charging ซึ่งใช้เวลาเพียง ห้า นาที ให้ได้ปริมาณไฟที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุแบตเตอรี่ ซึ่งถือว่าเกินความคาดหมายของผู้ถามไปมาก อย่างไรก็ตาม เทคโนโลยีนี้ยังไม่มีการผลิตออกมาในแบบ Mass Production และยังไม่มีรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใดในตลาดที่ได้รับการติดตั้งเทคโนโลยีดังกล่าว ซึ่งล่าสุด CATL เพิ่งมีการประกาศเปิดตัวแบตเตอรี่พลังสูง Qilin สามจุดศูนย์ ซึ่งมีการออกแบบการระบายความร้อนใหม่ โดยมีการติดตั้งระบบระบายความร้อนด้วยน้ำให้อยู่ระหว่างพื้นผิวขนาดใหญ่ของเซลล์แบตเตอรี่ ซึ่งช่วยมีการถ่ายเทความร้อนได้มากกว่าเดิมถึง สี่ เท่าตัว ทำให้ลดเวลาในการควบคุมอุณหภูมิลงไปได้ถึงครึ่งหนึ่งของเทคโนโลยีเดิม ซึ่งแบตเตอรี่ชนิดนี้รองรับการชาร์จไฟให้ได้ความจุ สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียง สิบ นาทีเท่านั้น ซึ่ง CATL จะทำการผลิตในเชิงพาณิชย์ในปี สองพันยี่สิบสาม และเตรียมนำไปติดตั้งในรถยนต์บางรุ่นของลูกค้าในปีเดียวกัน ถือว่าเป็นพัฒนาการที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยีแบตเตอรี่สำหรับยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งแน่นอนว่ามีส่วนสำคัญที่จะช่วยผลักดันทำให้รถยนต์ไฟฟ้าเข้ามาทดแทนรถยนต์ใช้น้ำมันได้เร็วกว่าที่หลายฝ่ายเคยคาดการเอาไว้ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ